สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งพังไทยพังลาวและต่างประเทศเพื่อสุขผู้สุขคนเดิมมันนี่กาตุ่นหนอยพ้าทุกคนออกมาทงหน้านะมันนี่ออกมาหน้าบอนเก่าแล้วเนาะหน้าเทิงมันนี่ตุ่น้อยมาส่งเขาพอเนาะตอนนี้กะเป็นบรรยากาศยามตอนสวยแต่ว่ามันนี่อากาศดีดีแบบเอา้เอาวโบโบเด็ดมันนี่คือฝนสิตกแต่ว่าโบตกมันนี่ตุ่นหนอยกะสิพ้าทุกคนมาเบิ่งเขาหน้าเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาเห่า ถอกเหาะใส่แล้วตัวหน่อยกสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิงนะ่งเนาะโมเมนต์มาหาอยูหากินโมเมนต์มาเกี่ยวเขาเกี่ยวหนังเนาะมาส่งเขาพอแล้วกะสิาพาพี่น้องเละเบิ่งเขาอยู่ในทงหน้านะเขาหน้าเขาเองเพราะว่าปีนี้นะเขาก็เริ่มถอกเพื่อเหล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้เก่เพราะว่าปีนี้นะเฮาใส่เขาทาสนุแปดใส่เขาดอเนาะมันก็สิได้เกียวไว ถ้าว่าเขาใส่เขางันมันกัดสีนาในเกลียวเนวเดือนสิบสองหน้าเขาใส่ในเกีียวอันนี้เดือนสิบเอ็ดเขากัดสีเกลียวแล้วตอนนี้เขาหนาเขาก็มันกระถอกแล้วแต่ว่ายังบวท่านในเกลเยากับสีผ้าพี่น้องไปหล่อเบิง้งเนาะแต่ว่าเขาหนาปีหนีโบงงามปันไดทุกคนมันถอกบัเสมอเขากับสีผ้าพี่น้องไปหล่อเบิ้งนอกจากก้อนสีขาวครับส้มกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจตัวหน้อยเด้อยพี่น้อง เขาไปหล่อเบิ่งกันเลยนะเนาะเขากัสีเ,เขาไปให้พอ,อยูเทียงหน้ากอนแล้วเขากัสีผ้าพี่น้องหล่อเบิง่งไปกันเลยเนาะทุกคนรถเขากัจอดไว้ยูอันนั้นคนเนาะอยู่ให้หน้ายูเชิงขั้นหน้าใหญ่ในอากาศดีดีทุกคนมันมันบอดด้มันเป็นแบบเอาอยู่แต่ว่ากับบกเอาวปันไดเนาะใส่หมวกก่อนเหลือมตา นี่นี่นะทุกคนท่ากินพอมีขนมจืนก็มุกป่ามันนี่กะเขาก็ได้ขนมจืนก็มุกป่าท่อกินแต่ละมือกจหน,นี่นะทุกคนประมาณนี้แหละมาสรงพอทุกมือโอ้นะขานะเริมถอหมดแล้วพี่น้องเบิ้งสีไายพี่น้องเบิ้งจังหน่อยกระด้เกี่ยวแล้ะ นี่นาะพี่น้อะนี่เขาก็ถกบ่ดแล้วอันนี้สิเป็นหน้าอาเฮาเนาะหนองของพอเป็นหน้าทงเดียวกันเลยอันนี้กาหน้าอาหนองพอคือการถกบ่ดแล้วเออปีนี้จ้าบนเราพักกันใส่เขาดอเบิดเนาะแต่ละปีนะใส่เขางันมันหลูหนาในเกีียวแบบว่าม่เฮากับสีกินบมดทวงบมทพันเนาะถ้าว่าใส่เขางันมันกับสีหนาในเกีียวเดือนสิบสองแต่ละปีมันกับพ่พอกิน ปีนี้เขาก็เลยใส่ขาวดอทัสโน่แปดขาวทัสโน่แปดนะขาวงามมาักม็ดมันงามมันขาวมันงามเนาะขาวทัสโน่แปดนี่เนาะพี่น้องอันนี้กาป้าขืนนะอยู่ไฮนี่งามมันรีขาวนาลละอันนี้เป็นหน้าอมีหน้าน้องพอนี่งามเนาะพี่น้องเนี่ยตอนว่ามันขืนนะคือมันสีบ่ออันนี้ได้หยาไลาลนะ หย่าลายลายตอนนั้นเราบดไดีลูกหยาคือเดีอวลูกปลาปล่อยเลยนี่ถอกเรียบร่อยบุแล้วพี่น้องบรรยากาศอยู่ทงหน้ามื่อนี้อากาศดีมันแดดหอนตัวหน่อยก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ้งออกมามือใดก็แดดแดดมันแดดหอนบ่มีโอกาสนอตัวหน่อยก็เลยบันเด้ทถ่ายทุกคนเบิ้งนี่เขาง่ามลิ จักหน่อยกะเกเกียว,วเนี่ยนี่บางห่วงกะแดงหมดแล้วเนี่ขาวเริ่มแดงหมดแล้วพี่น้องป้าแนวดกแกงดีทีงามแท้เนี่ย,เ,ย,เ,ยเป็นห่วงขาวดกงามอันนี้สิเป็นหน้าอ่านน้อหน้าเฮาสิอยู่ทางผันนั่นแล่ตุ่หน่อยสิพ้าทุกคนเปาะเหล่ง พอก,กำลังจักตอกอยูวว่เทียงพว่น้าพ,พูพอก,กำลังจักตอกแต่ละมือเกี่ยมจังเลยได้เกี่ยวเขาเดือนหนึ่งสองเดือนไหวๆเนาะพี่น้องถ้าคือว่าห้ากระดําแล้วเดือนหนึ่งสองเดือนกด้เกี่ยวแล้วอันนี้สิเป็นหน้าเทิงเนาะัน,น,นมันสิเป็นมีหน้าปีงแต่ว่าตอนนี้นะปีงเงนกับโบมีเป็นไง เพราะว่ามันอันมันแปดมาแล้วตะกี้นะ่ะมันหกเป,ปลี่ยงร้ายหลายนี่นะทุกคนเข้าก็สิไปหอเที่ยงเข้าสิถ่ายทุกคนเบิ้งไม้เนาะไปเบิ้งเขาหน้าห้างก่อ,องสันถ่ายหูไป นี่พอปิงนะอันนี่น้องพี่น้องอันนี้สิเป็น,ขนเขาวหน้าเฮาเนาะขึ้นไปเทิงผุดแมนเบิร์ดแดงไหวแห้งเลยผู้ในพี่น้องแดงไหวไหวเนี่ยเ่อเกินนี่อันเก่าเหมือซีเหมือก็พอได้เกี่ยวก็ซีพ,อ,พอเกี่ยวนี่พอปิงหนาอันดับ แบบคือสีมีป่านี่ฮะป่าขอนคือสีขาวฮ่าป่าขอนคือสีข <c oughs> าวนี่นาอพี่น้องเบื้องขืันอันนี้ถกแล้วแต่ว่ากันยังอ่อนอยู่แต่ว่าห่วงงังห่วงกันแดงเลยฮะน้นอเสมออืมนี่นาอทุกคนอันนี้กับแมนให้หน้าฮะนาออืมใน,นพี่น้องเริมแดงแล้ะใ,ในเจ้าหน้ากากเกีียวแล้ว อีกซิเมเอ๋อกับได้เกี่ยวแลลวเขาหนาข้าวนาง,งามจังเลยืมไข่เนแต่ว่ามันบวลมเขาเขาทาสนูเป,ปดแบบว่ามันบวสูงนะพี่เนาะอู้ในเขามาหาเกี่ยวหยาจนแปนเว้ยเนี่ยเขามาหาเกี่ยหยาให้งวยให้ควยจนแปนเว้ยอู้หรือว่าเออเขาจะอมตัเอะไรเนี่ย จนแปนมึงเนี่ยพี่น้องคือเหตดแปนค่ะแต่ว่าวขั้นหน้านั่นไนี่อันนี้กับซีเมน์เขาหน้าเขาเนะขั้นหน้าคือแปนค่ะแต่ว่าวพุ้นมาตัดเน,นี่ยเอาปะเนี่ยอันนั้นทางนั้นสิเป็นหน้าเขาเจ้เาเนาะพี่น้องคือกันแต่ว่าห้ากับเหตุหัวไว้ยันงัวควยมากินเขา แต่ว่ามันกับบท่านเดเสมือดอกทุกคนอีพอว่ามันบท่านสมือเจ้าวสิทธิหย่อนเอาบอจักแนมขึ้นไปเถิงเถิงนะคือมันแดงแล้วเนี่ยนะบางห่วงมันกับเหลืองแนมขึ้นไปแถวเถิงผู้แบบคือมันเหลืองโมเกินแน่เกาะมือซีบมือคือสิทธิเกี่ยวแล้ววะเนี่ยจใจเด้สิได้เกี่ยวเขาแล้วพี่น้องสิได้กินเขาไม่แล้ว แต่ละปีใส่เขาสิบใส่ทัสโน่สิบเอ็ดนะบบทาตกินเพื่อเขาเดินสิบสองเขาได้เกียวอันนี้ใส่ทัสโนูแปดเขาก็สิได้เกียวไหวอืนี่เนาะสีผ้าทุกคนหลอไปแล้วเข้าก็สิออกเมือเลยเนาะนี่นาะทุกคนอันนี้ก็สิเป็นหน้าอาหายหน้าใหญ่อันนี้ก็สิเป็นเทียงเพิน่น เขากะสิพาทุกคนไปหลาะเมื่อทั้งนี้เลยเนาะมื้อวนี้เฮากาพาทุกคนหลาะเบิ่งเขาหน้าซืือเนากับ่ได้ทายังหลายเพราะว่าตอนนี้เฮากับยังบ่ได้มีเบี้ยยังแต่มาส่งเขาพออันนี้ก็สิเป็นให้หน้าเขาคือกันอนเนี่ยตอนนั้นตัวน้อยมาลูกหญ่าซอยพอให้นี่หลายหลายเนี่ยหญ่าหลายหลายทุกคนอืมเขากะ โบโดกบงงามสันปันได้เจักสีได้เจักสอปีนี่วิวอยู่ทงหน้าพี่นอ้องกสิพาทุกคนเมื่อแล้วอ้เหยียบโคมหยามาแบดเปื้อนนะไม่หนีไปได้อยู่บ่เพียมอ่าไปบ่ได้สามทุกคนข้ากสิได้ท้อยถาบขึ้นมึงไปได้อยู่บ่วะ ไปได้อยู่ไปได้อยู่นี่ทุกคนตอนนี้เขากะยยางมาวิทแล้วเนาะนี่เขาาหน้าเราให้หน่งามมันเลีเอเด้อเ้ยห,หนิก็งามอยู่เขาน้นน้าหนังเนี่ยือสีได้ขาาดีบางไฮก็งามบางไฮก็บ่งงามพี่เนะาะเขาามันบเสมืออล้วก็นหยากรลายบดได้ลกหยามันกันเลย บมงามเขาหน้าปีนี่นี่หน้าทางเมืองกับเท่ากับสิภานประสาจิบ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  ตอนนี้ห้าวกะยางออกเมื่อ้วเนาะพี่น้องเ้ากะมาทายบรรยากาศอยู่ในทุ่งน้าทายเขาหน้าให้พี่น้องเบิ้งนาะเมือนนี้กับบไม่ยังหลยเนาะตุนหน่อยกบอัปเดตเขาหน้าให้พี่น้องเบิ้งซ้ำนี่เลยเนาะเพราะว่าห้ากับบได้มีเวียกยังเนาะตอนนี้กับโได้ไปหายูหากินทังใดตุ่นหน่อยกับบบเคยไปนเนาะแล้วห้ากับขาดน้องจีน่าเน่ก็เลยบ่ได้ไปทางใด เห็ุคลิปไปหันไปหนีไทยพี่น้องเบิงเล็กหน่อยแล้วเนาะออกมาหน้ากะทายไปเมืองกะทายอากาศดีดีหมดเนี่ยมือนนี้กามีคนเสียเนาะวันนี้นอันปะาันหานะพี่น้องคือมีคนตายเนาะวนันนี้ข้าเจ้ากะมาเกี่ยมเกี่ยมจะสถานที่อยู่ในภาษาทนะ ทำงานดองแบบว่าเพื่อนเขาเจ้าจมีเงินแน่นอนรูล้ลาขาเจ้าก็เลยจดเหตุผกเห็ุน้ำผ่อนน้ำแม่ขาเจ้าจเห็ุจัดแต่งในภาษาเนแบบพื่งงานดองเลยทุกคนแต่ว่าตัวหน่อยกับโบกะไปทายทุกคนเบิ่งย่านเข้ากับสีพานเมื่อทงางภาษานีเนาะตอนนี้เข้ากับสีเมื่อแล้วเนาะสำหรับพิมนีกะบ่มียงังร้ายเนาะตัวหน่อยกับสีได้จบกลี่เพียงสานิเนาะพี่น้องกัขอบใจทุกคนที่เขามาให้กำลังใจ ของตูนหน่อยทุกๆคลิปนอกาะเขามาคอมเมนต์เขามาเบิงคลิปของตูนหน่อยจนจบขอมคุขอบใจหลายๆเด้อบาสุ่ฝูสุขคนสำหรับคลิปนี้ตูนหน่อยกับศิลาไปก่อนเก็บภาบรรยากาศไปเพียงสนีเพาะกันคลิปหนาเด้อพี่น้องสบายดี